สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของคนที่เกิดปีวอก ประจำเดือนเมษายน 2564 ครับ สำหรับผู้ที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช 2499 2511 2523 2535 2547 หรือถ้ามากน้อยกว่านั้นท่านก็สามารถบวกลบอีก 12 ปีครับ โชคชะตาของคนที่เกิดปีวอกในเดือนนี้ครับ ไม่ค่อยดีสักเท่าใด ดาวที่เกี่ยวพันกับคนที่เกิดปีวอก บนท้องฟ้าในจันทรคติในเดือนนี้ มีกลุ่มดาวหลายดวงครับ แต่ในกลุ่มนั้นมีดาวพิฆาตปรากฏอยู่ทำให้จะเกิดปัญหาต่อคนที่เกิดปีวอก ในเดือนนี้คนที่เกิดปีวอกอาจจะต้องรับมือปัญหาที่จะเกิดขึ้นสำหรับบางท่านอาจจะเริ่มมีเค้าโครงหรือมองเห็นปัญหาตั้งแต่หลายเดือนที่ผ่านมาแล้วครับ ดังนั้นในเดือนนี้ปัญหาอาจจะเกิดขึ้นตามที่ท่านประเมินไว้ การงานในเดือนนี้ของคนที่เกิดปีวอกไม่ค่อยโดดเด่นครับ รวมไปถึงธุรกิจการค้าจะค่อนข้างเงียบ งานของท่านมองถึงความก้าวหน้าแล้วในเดือนนี้อาจจะดูซบเซาครับ ในช่วงนี้คนที่เกิดปีวอกเปรียบเสมือนคนที่หมดไฟ ดังนั้นอาจจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเกี่ยวกับงานของท่านครับ จึงจะต้องรอจังหวะและโอกาสต่อไป คนที่มีงานอยู่ครับ ก็รู้สึกอึดอัดและงานค่อนข้างหนัก ส่วนคนที่ยังว่างงานครับ ก็อาจจะต้องหางานอีกต่อไป เพราะช่วงนี้ไม่ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับงานสักเท่าใดเลย ดังนั้นเวลาที่ว่างอยู่นะครับ อาจารย์แนะนำให้หาความรู้เพิ่มเติมและช่องทาง เมื่อโอกาสและจังหวะเข้ามาหาคนที่เกิดปีวอก ท่านจะสามารถประสบความสำเร็จได้ครับ การเงินในเดือนนี้ครับ ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงประมาณวันที่ 20 เมษายน รายจ่ายของท่านค่อนข้างมากครับ ภาระเกี่ยวกับการเงินค่อนข้างหนัก แต่รายรับของท่านกลับลดลงครับ เรียกได้ว่าอาจจะต้องใช้เงินเก่าหรือต้องหยิบยืมเงินจากผู้อื่นมา ดังนั้นควรประหยัดนะ ไม่งั้นเดือนนี้ท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงินค่อนข้างมาก โดยเฉพาะคนที่เกิดปีวอกที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช 2523 ครับ แต่พอผ่านพ้นวันที่ 20 เมษายนไปแล้ว ดาวพิฆาตจะย้ายออกจากกลุ่มดาวที่อยู่บนท้องฟ้าของคนที่เกิดปีวอก และจะมีดาวมงคลเข้ามาแทน ดังนั้นมองว่าระยะเวลาประมาณหลังจากวันที่ 20 เมษายนไปแล้ว การเงินของคนที่เกิดอยู่ในปีวอกจะกลับมาดีอีกครั้งครับ มาถึงด้านความรักของคนที่เกิดปีวอก ความรักในเดือนนี้มักจะมีปัญหาค่อนข้างมากครับ แต่ปัญหาไม่ได้เกิดจากตัวท่านและคู่รักของท่าน มักจะมาจากมือที่3ครับ หรือคนรอบข้าง ปัญหาจะมาจากญาติพี่น้อง ทำให้เกิดปัญหาระหว่างตัวท่านขึ้นครับ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันค่อนข้างบ่อยครั้ง ดังนั้นคนที่มีคู่ในเดือนนี้ควรที่จะต้องหนักแน่น มิควรที่จะหูเบา ควรที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ รับฟังเหตุผลซึ่งกันและกันด้วย ส่วนคนโสดนะครับ ในช่วงนี้ค่อนข้างเงียบ ความรักไม่ค่อยโดดเด่นครับ เรียกได้ว่าไปจีบใครก็มักจะอกหักในช่วงนี้ ดังนั้นความรักควรจะพักไว้ดีกว่านะครับ มาถึงสุขภาพของคนที่เกิดปีวอกครับ ในเดือนเมษายนนี้ สุขภาพร่างกายของท่านแข็งแรงดีครับ สำหรับคนที่เจ็บป่วยอยู่ อาการจะทุเลาและดีขึ้น แต่ปัญหาที่ทำให้ท่านคิดหรือความเครียดที่ตามมาเกี่ยวกับด้านการงานและด้านการเงิน จะสร้างปัญหาให้กับคนที่เกิดปีวอกได้อย่างพอสมควรเลยครับ ดังนั้นในเดือนนี้ควรที่จะปล่อยวางนะครับ และปล่อยชีวิตให้สนุกกับช่วงสงกรานต์ดีกว่า เพราะปัญหาที่ท่านคิดอย่างไรมันก็แก้ไม่ได้ครับ รอระยะเวลาสักพักเมื่อดาวโคจรค่อนข้างดีสำหรับคนที่เกิดปีวอก จะทำให้ดวงท่านกลับมาดีอีกครั้ง ในเดือนนี้มีการเดินทางค่อนข้างบ่อยครับ แต่การเดินทางจะไม่ทำให้คนที่เกิดปีวอกได้รับอุบัติเหตุ เรียกได้ว่าการเดินทางของท่านค่อนข้างปลอดภัยครับ ไม่มีอันตรายใดๆในช่วงสงกรานต์ มาถึงด้านสุดท้ายครับ ด้านโชคลาภ โชคลาภของคนที่เกิดปีวอกก็ยังพอมีนะครับ เรียกได้ว่าเมื่อเงินท่านจะหมด เทวดาก็จะเข้าช่วยท่านครับ มีโชคในยามวิกฤต มีโชคจากความฝัน ในเดือนนี้ความฝันจะให้โชคกับคนที่เกิดปีวอกครับ และบางท่านจะฝันค่อนข้างแม่นเลยทีเดียว หมายเลขนำโชคในเดือนนี้ได้แก่หมายเลข2 หมายเลข3 และหมายเลข5ครับ เดือนนี้คงจะต้องวางแผนและใช้สติอย่างดีนะครับ ในการประคองตน เพราะการงานและการเงินของท่านไม่ค่อยจะดี รวมไปถึงปัญหาเกี่ยวกับด้านความรักด้วย สงกรานต์นี้ควรต้องวางแผนให้ดีครับ และเที่ยวอย่างพอประมาณนะ ควรที่จะมองถึงอนาคตด้วยครับ สุดท้ายนี้อาจารย์ขออวยพรให้แฟนคลับ คนที่เกิดปีวอกทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่รวยๆปังๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ